Easy Pass ยังติดอ่ะ คิดดูแล้วกัน
ตอนนี้ไม่มี M4 เหรอ
ไม่มีตรงนี้ไม่มี M4 ข้างหลังอะ M4 แต่ตรงนี้ไม่มี โหรถติด แม่เจ้า เวแล้วไง รอหน่อยนะพี่เอ๋ย โอ้โห มหากาพย์ ชุดใหญ่ไฟพริบ
ไฟกระพริบดิไฟเบรกอะกระพริบเป็นใหญ่เลยอย่างเงี้ย
ทีเด็ดชุดใหญ่มหากาพย์ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะเอาหนูดำ ไป repair หน่อยครับ ไปซ่อมหน่อย แต่ยังไม่บอกนะว่าจะเอาหนูดำไปซ่อมอะไร เดี๋ยวรอชม เดี๋ยวรอชม ตอนนี้ใกล้ถึงร้านแล้วครับ
โอเค
นึงนะ Easy Pass แป๊บ อุ้ยทางด่วนค่าขึ้นเป็น38 บาทแล้วอะแต่ก่อน35 บาท ตอนนี้38ละ เดี๋ยวไปก่อนดีกว่าครับเพื่อนๆ เพราะว่ารถมันเสียงดังมากคุยกันไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวพอทำเสร็จอะอาจจะคุยกันรู้เรื่องขึ้นนะ ลองไปดูว่ามันคืออะไร
อ๋อ ก็คือไปเปลี่ยน roll bar
อาจจะ
เปลี่ยน roll bar แล้วทำให้คุยรู้เรื่องขึ้น
อาจจะ ใช่ เปลี่ยน roll bar จะคุยรู้เรื่องขึ้นก็กลายเป็นรถบ้านไงใส่แบ็คลง backlight ไงเถอะ
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่แต่ตอนนี้เพื่อนหลายๆคนที่อยู่สมุทรปราการก็ได้จะเดาออกแล้วแหละเพราะตอนนี้มันอยู่ช้างสามเสียนละ
ก็คือเรามาเปลี่ยนพวงมาลัยใหม่
รอดูรอดู รอดูครับรอดูไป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 ดีกว่าไป เรามีเวลาน้อยนะวันนี้ต้องกลับก่อนทุ่มหนึ่ง ตอนนี้รอบไปกี่โมงละจะ 6 โมงละ
ดูเป็นไปไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้
น่าจะเป็นไปไม่ได้ละ
อุ้ย
ใจเย็น
พนักงานร้านนี้น่าคุ้นมากเลย
พนักงานร้านนี้น่าคุ้นเนาะ
ใช่ไหม
เออ
คล้ายมากเลยอะอาจจะแฝด ดูบริการดีเนาะ
จำได้ไหม จำไอ้หนุ่มคนนี้ได้เปล่าจำไอ้หนุ่มคนนี้ได้เปล่า จอดไหนดิจอดข้างไหม
นี่ก่อนเลย ทีมนี้ก็ได้พี่ทีมนี้
ตอนนี้ผมถึงแล้วนะครับ ที่ที่ผมจะมาก็คือไปคิดนะครับ
เอ๊ะแต่เห็นเคียวนี่เขามาโผล่อยู่นี่ได้ไงเนี่ย
ไอเด็กคนนี้มันเห็นทุกที่เลยว่ะเฮ้ยไปลงกันดีกว่า ไอเด็กคนนี้เขาอยู่ทุกที่จริงๆนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขาดมันขาดตรงนี้ดิขาดตรงที่พี่พา
เดี๋ยวตามไม่ทัน
ไปนี้เหรอ
เดี๋ยวแมววันนี้มาสู่เนี่ย
พี่พีสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราเฉลยก่อนป่านนี้คนดูงงใหญ่แล้ว
ตอนนี้ผมมาทำท่อนะครับ สรุป
ไม่ได้งงในตรงนี้งงไอ้คนนู้น
อ๋อ ก็ไปติดตามหน้า Facebook เขาดูนะครับว่าตอนนี้เหตุการณ์ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง คือดี้อะมันมาอยู่นี่ได้ประมาณหลายเดือนแล้วแหละ แต่เราไม่อยาก spoil นะให้ไปติดตามกันเองเพราะว่ารถดี้อะก็มีคนติดตามอยู่เหมือนกัน เอาเป็นว่าเข้าเรื่องของเราวันนี้ผมมาเชื่อมท่อนะครับ เนื่องจากท่อเนี่ยมันขาดมานานมากแล้ว เพิ่งจะมีโอกาสได้มาซ่อมนะครับ พอดีดี้มันอยู่ที่นี่พอดีด้วยก็เลยจัดการเลย
ขออนุญาตเลื่อนรถหน่อยนะครับ
เอาดิเอาดิ
พี่ดูลิ้นให้หน่อยเดี๋ยว
กระพือล่ะ
พี่หัดขับรถแข่งเนี้ย
อยากไปคันนิ่มๆบ้างแล้ว เอาล่ะครับ เตรียมตัวขึ้นเขียงครับขึ้นเขียง
เรายังไม่ได้ถ่าย before เลยอะเสียงท่อ
ตอนนี้ไม่ใช่แค่ ไอเรื่องถ่ายเสียงท่อนะ รถเราตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถ่ายแบบเสร็จสมบูรณ์อ่ะเพราะมันยังไม่เสร็จนะต้องรอ
ดูลิ้นดูลิ้น
พ้นพ้นพ้นรถสูง ถอยเลยถอยเลยพ้น ยาวเลยยาวเลย เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกันไหมว่าท่อมันขาดยังไง ไปไปดูกันปะ เลิกงานกี่โมงเนี่ย
ทุ่มนึงพี่
เหรอ อ้าวเฮ้ย spoil ซะแล้วเลิกงานทุ่มหนึ่งเฉยเลย ให้ไปติดตามหน้าเฟซเอา
ขาด
ใช่ใช่ครับพี่ตรงนั้นเลยครับ นี่นะครับจุดที่ขาดนะครับ โอ้โหขาดเยอะมากเลยอ่ะอุ้ยพี่มันแตกหมดเลยนี่
วัดช่างข้างนอก
ครับ ลองดูครับพี่ถ้ามันไม่อยู่เดี๋ยวผมต้องมาเปลี่ยนทั้งเส้นแล้วล่ะ
ครับ
นี่นะครับจุดที่ขาดนะครับ
มันที่จะ
โหดมากครับขาดโคตรโหดเลยครับ ตอนนี้รถผมยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะเดี๋ยวเหลืออีกนิดหน่อยเหลืออีกอย่างเดียวก็คือครบแล้วครับ โหยดูรอยขาด
เอาตรงนี้ออก
โหดจัด ขาดโหดมาก
ออกมา ตัดช่วงนี้ใหม่ดีกว่าแล้วเอาอันใหม่ อันนี้ออโต้ไหม
ออโต้ ว้าวนี่แหละครับรถแข่งของจริง
นี่แหละผมโคตรชอบเบาะแม่งนั่งสบายจัง
รถแข่งภายในมันแบบว่าอย่างนี้แหละ
เบาะแท้แม่งนั่งสบายอย่างนี้
มันจะแบบโอบตัวใช่ป่ะ
แบบแล้วแบบแขนคือแบบไม่ต้องยกแขนแล้วล่ะแม่งพอดีอ่ะ
ใช่ สรุปว่าท่อผมเนี่ย ถอดออกมาแล้วนะครับเละขาดจะแบบเกือบรอบแล้วอะเชื่อมไม่ได้นะครับเดี๋ยวตัดแล้วก็เปลี่ยนเลยเดี๋ยวตัดแล้วเปลี่ยนเลยเขาบอกตัดแล้วเปลี่ยนเลย
สรุปคือเชื่อไม่ได้ เปลี่ยนยังไงหรอ
ตัดไอ้ตรงที่มันแตกทิ้งอ่ะ แล้วก็เอาท่อนใหม่มาใส่แทนแล้วก็ค่อยเชื่อมเก็บเพราะถ้าเชื่อมไปเดี๋ยวมันก็แตก
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราขับในหมู่บ้านขึ้นลูกระนาดจะแหกไหม เดี๋ยวไปดูสามดอในนี้มีหลายคันนะครับแบบเห็นแล้วหน้ามันเขี้ยวอยากเอาไปทำรถแข่ง
มีวีออสจอดหลบไว้อยู่
นี่สาลี่ที่บอกสาลี่แบบที่บอกมีอันนี้สไลด์รถไปเองได้เลยดูล้อสาลี่นะครับล้อสาลี่เป็นล้อ
อันนี้มี
RC T3 หรือ T5 ไม่แน่ใจนะเนี้ยสี Super Blue ด้วย <laughs> อย่างเอา โอ้โห นี่นะครับล้อที่ทุกคนทวินหาที่สายเลี้ยวอยากได้นะครับ <laughs> อยู่ในสาลี่ อยู่ในสาลี่ครับดูไปแล้วเรากลับไปดูพี่ช่างทำกันดีกว่าปะ เดี๋ยวมาดูครับ ท่อ3 นิ้วแล้วครับเอาเลย โอ้โห เสียงมันกังวานขึ้นเยอะนะเสียงมันโคตรกังวานเลยแหละ
ใหญ่นะ เรื่องเลย
เออเสียงมันกังวานดีว่ะแล้วมันวิ่งแย่ลงป่ะ
เสียงเปลี่ยนเลย วิ่งเหรอกลางหาย
เหมือนเดิม อ๋อเหรอ
แต่ว่าท้ายลึกกว่าเดิม
อุ้ยใช้ได้ว่ะมันแบบ
ต้นเร็วกว่าเดิมแต่กลางหาย
เอาจริงป่ะที่มึงบอกว่ามึงโดนจดหมายอ่ะสมควร <laughs> ไอ้เหี้ย
ก็บ้านสั่นอ่ะตอนเนี้ยออกจากบ้าน
โคตรลั่นอ่ะ ลั่นจริง3 นิ้วครับตอนนี้เขาไป3 นิ้วกันหมดแล้ว
นี่ไงพี่จะดู
ไหนมาดูดิเจาะ roll bar อ๋อ
ไม่เดี๋ยวผมจะยกแล้วยางรองทำเป็นยางรองแป้นไว้
ลุงล่างนะ
นี่ใส่นี่ ต้องดูตรงล้ออ่ะ เนี่ยตรงนี้เห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ฝั่งนี้ยังไม่เท่าไหร่ฝั่งนี้เจาะง่าย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่ฝั่งนู้นอ่ะเจาะยาก
ทำไมวะ
ฝั่งนู้นเป็นสองชั้นเนี่ย
อ๋อ ขอถ่ายหน่อยนะพี่ โอ้ยอันนี้ของเก่านะครับอันนี้ของเก่า โอ้โห เละมากครับของเก่าดูของเก่าเดี๋ยว พี่ก็เชื่อมใหม่แล้วเนี่ยนี่ของใหม่ครับ ใส่ท่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่เขาจัดการเชื่อมทำอะไรเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมมาทำที่ร้านของพี่เนมไปคิดนะครับอยู่สมุทรปราการก็ใกล้ๆบ้านเราอ่ะคนสมุทรปราการก็น่าจะรู้จักกันดีครับร้านไปคิด
อืม
ตอนนี้เหมือนพี่เนมเขามีสาขาอีกสาขานึงแล้วอยู่ที่หาดใหญ่หรือว่าสงขลานั่นเอง ที่เรานั่งเครื่องไปเอารถดี้อะครับ
อ๋ออูไกลมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่พี่เนมเขาลงไปเปิดอีกสาขาหนึ่งที่หาดใหญ่อันนี้คือสาขาที่สมุทรปราการก็สาขาที่เราคุ้นเคยกันดี เมื่อก่อนผมก็เคยมาเชื่อมคออ่อนที่ร้านพี่เนมนี่แหละแต่ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเฉลยให้เลยก็ได้อันนี้น่าจะพูดได้แหละดี้มันมาทำงานร้านพี่เนมแล้วครับตอนนี้มาเป็นอารมณ์เหมือนเซลล์อ่ะเป็นคนรับรถเป็นคนให้คำปรึกษากับลูกค้าเป็นคนรับลูกค้าอะไรประมาณนั้น
แต่แบบเซลล์ดูอินดี้นะขอบคุณค่ะ
ครับเรียบร้อย ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ ไปเดี๋ยวเราเอารถลงกัน เฮ้ย
เอาลงได้เลยปะวะ
เอาลงได้เดี๋ยวทำที่ก่อน
ถามดีอ่ะ
นี่เอารถลงได้เลยใช่ป่ะ โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้ว กระพือล่ะ
เดี๋ยว
นี่หัดขับรถคัดแข็งเยอะอะ
อยากไปคันนิ่มๆบ้างแล้ว เธอมาลองฟังในรถ เสียงหายไปแล้วข้างในรถคือแบบว่านุ่มมากเลย ข้างในรถไม่มีเสียงเลยเดี๋ยวขากลับเราก็จะรู้นะครับ
เออ
เอากลับไปใส่กรอบนะพี่
เนี่ยเธอเอากลับ
เอากลับไว้ดู
กลับไปใส่
เอา
เอากลับไว้ดูเสร็จแล้วรถผมทำเสร็จแล้วครับ
กรอบนะ
ไว้เนาะ
เมื่อกี้สตาร์ทรถลงจาก stand อะคนละเรื่องกับที่ขับมาเลยตอนที่ขับมาเสียงดังโวยวายแบบโคคาโคคาใช่ป่ะท่อมันขาดนะครับแล้วเสียงมันก็เข้ารถมากๆเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขากลับเนี่ยแตกต่างแน่นอน
เราน่าจะคุยกันรู้เรื่องมากขึ้น
ถูกต้องเสียงมันออกท้ายรถมากขึ้นอ่ะ
4,000 ครับ
อะไร 4,000 อะไรเฮ้ย
ฮะ
4,000
เมื่อกี้ผมไปคุยค่าใช้จ่ายกับพ่อของพี่เนมมานะครับพ่อเขาสปอนเซอร์ให้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่เนมแล้วก็ขอบคุณพ่อพี่เนมมากนะครับจะ
ขอบคุณเขาก่อน
service เครื่องยนต์จะทำเทอร์โบ จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจะทำท่อก็คือเข้ามาได้หมดเลยครับใครที่ชอบสายเลี้ยว circuit ก็เข้ามาปรึกษาได้จะทำรถไปแข่งอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปลองเข้ามาปรึกษากันดูครับ
อันนี้เราสามารถบอกราคาเบื้องต้นได้ปะเกี่ยวกับท่ออะถ้าได้เดี๋ยวเราไปเรียกพนักงานขายมา
ก็ครบวงจร พนักงานขายเขารู้สึกว่าเขาเก่งๆครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากรู้ราคาท่อหรือว่าราคาซ่อมอะไรก็แล้วแต่นะครับทักเข้าไปที่เพจไปคิดได้เลยนะครับ
1 hour later.
เอาดิมึงขายของนี่มึงขายของมีอะไรจะขายมั่ง
มีเจ๊ครับขายของเลย
เออ อะ <laughs> รายการ
ไล่ข้าง
อ่านมีน้ำมันเครื่อง
หลักๆก็มี3ยี่ห้อฮะ
ไอที่โหดๆเลยก็อะไรอ่ะ
เนี่ยปาเกโล
ปาเกโล
ถ้าแนะนำรถเทอร์โบก็นี่เลยพวกโมตี้แล้วก็โมตุนพวกเนี้ยเป็นหลักถ้า eco ก็เนี่ยโซทาชิ รถเก๋งธรรมดารถกระบะก็ส่วนใหญ่ใช้เป็นตัวนี้แล้วส่วนเราสายซิ่งก็เนี่ย3อย่างปาเกโลโมตี้โมตุน
แต่เดี๋ยวเสริมให้นิดนึงนะปาเกโลเนี่ย
ตามสูตร
circuit อ่ะเขาจะนิยมกันมากเลยช่วงนี้นะ ก็มี HKS แล้วก็โมตี้นะครับ
ถ้าจะเอา
วอลโทนิกก็มี
นะ มีหมดอ่ะแอมซอยก็มี
พวกนี้ส่วนใหญ่ซูเปอร์คาร์เขาชอบใส่นะครับพวกลำโบอ่ะไอ้วอลโทนิกเนี่ย ถ้าสายเลี้ยวสาย circuit นี่เลยครับ
น่าลองตัวเนี้ย เขาแนะนำมาว่า
โคตรเท่ ไปเดี๋ยวขากลับเราจะลองเสียงรถเราผมว่าแม่งเฟี้ยวแหละไม่เข้ารถแล้วเสียงโอเคปะ เดี๋ยวมาฟังกันเสียงไม่เข้ารถแล้ว เสียงแบบนุ่มเลยอะ
อันนี้ก็ไม่เข้าอ่ะ แล้วเราก็ทนเจ็บคอกันมาเป็นปีเนาะ
ใช่ เสียงนุ่มเลยอะ เสียงนุ่มเลย เจอกันเจอกันไปพี่พีสวัสดีครับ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  เสียงนุ่มเลยรถอะ
2,000 years later.
นี่คือรอยเชื่อมที่ เราไปเชื่อมมาเมื่อวานนะครับ ใครที่อยากจะทำท่อหรือว่าเชื่อมท่ออะไรเงี้ยซ่อมท่อไปได้นะครับที่ร้านไปคิด คนสมุทรปราการก็รู้จักกันดีแหละ ดูวิธีการเชื่อมของเขานะครับ นี่ถ้าอย่างนี้ขาดอีกให้ไปหาหมอนะ มีทำชิ้นสามเหลี่ยมตรงนี้เพื่อ ที่จะกันมันบิดมันขาดด้วยครับไม่ใช่มีแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะมีตรงนี้แล้วก็มีข้างบนนี่อีกเนี่ยข้างบนนี้ก็มีนะสามเหลี่ยมแบบเนี้ย โหแน่นหนามากบอกเลย <laughs> ขาดอีกให้ไปหาหมอ ใครสนใจก็ไปกันได้นะครับร้านไปคิด ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ไปก่อนครับดูดำท่อออกข้างหลังหมดแล้วครับไม่เข้ารถแล้ว
สบายใจ
<laughs> ไป